สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาทำเหรียญโปรยทานเหมือนเดิมนะคะ ลายง่ายๆค่ะ แล้วก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองตาละครังนะคะ สี่เส้นความยาว สามสิบสี่เซนติเมตรนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็มาพับริบบิ้นลงมาประมาณนี้นะคะ ทำฐานก่อนนะคะ เอาด้านสั้นไว้ข้างบนเสมอนะคะเพื่อนๆ เอาชิ้นที่สอง มาคล้องชิ้นที่หนึ่งไว้นะคะ ชิ้นที่สี่ สอดเข้าไปตรงชิ้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็รวบหางชิ้นที่สามขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่เหรียญนะคะ แล้วก็เอาด้านสั้นข้างบนพับลงมาตามแนวริบบิ้นนะคะ เส้นที่สอง ทับมาเลยค่ะ ขวาทับซ้าย ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ซ้าย ทับแล้วก็สอดนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับมานะคะ เอาด้านสั้นทับลงมาตามแนวริบบิ้นนะคะ จนครบทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ มาใช้ริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พลิกกลับมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วแล้วก็ พับริบบิ้นให้มาลักษณะนี้นะคะ แล้วมาสอดตรงช่องนี้ค่ะ ริบบิ้นก็จะโผล่มาตรงด้านตรงกลางนะคะ ก็จะทำแบบเดียวกันนี่นะคะเพื่อนๆ ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ พอได้แบบนี้ แล้วเราก็ จับริบบิ้นตรงนี้นะคะ ซ้อนๆกันนะคะเพื่อนๆ ซ้อนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนค่ะ ให้เหลือประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็เอา ด้านซ้ายอันนี้ก้อยเรานะจับไว้นะคะ เอาเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พลิกกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ข้างล่างนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมานะคะ สานตามแนวเลยค่ะ ทับลงมาเลย แล้วก็สอดนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกมานะคะ ตัดทิ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ